หนึ่ง
เจ๊พาเจ้าถ่ายรูปจั่งใดคืองามแท้หนูถ่ายบัดคือบ่งามคือเจ๊พา
เอาเบิ่งดู ว่าแม่นเจ้าของบ่ได้ใส่แอปบ่อ๋อบ่ได้ใส่แอป
นี่ ใช้แอปอิหยังเนาะบัดที่นี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาใส่แอปสวยเอาลองถ่ายเบิ่งดูบัดนี้
แอปสวย อ้าวสวยแล้วเนาะบัดนี้มึงกันนะ
เอาถ่ายดู
บ่งามคือเก่า
เอา
หน้าดำดำ
ใส่แอปแล้วก็บ่งามบ่
คือแม่นขาวโพดหน้าขาวโพดจ้ะบัดที่นี่ขี้ฮ้าย
เอา เอาลองใส่ iPhone มึงดูซั่น
iPhone บ่
งามบ่
บ่งามคือเก่าจ้ะ
เอา แอปก็บ่งามแล้ว iPhone ก็บ่งามแล้ว เจ้ว่ามันบ่ได้เป็นกับแอปกับ iPhone แล้วล่ะ
เป็นนำหยังซั้นน่ะ
มันเป็นนำหน้าอ๋อมหั่น
เป็นนำหน้าบ่
อืม เอาสบู่เจ้มาใส่หน่อยเด้อ